โอ้โหเรียบร้อย ยักษ์ใหญ่ในป่าปูน นี่ โอ้ โอ้ สุดยอด ใหญ่โตมาก บิ๊กฟุต หลังนี้ก็เรียบร้อย โอ้ เอาว้าว เรียบร้อยหงายท้องเลย เอาเรียบร้อยดูนี่ เอาเรียบร้อย มีหนูไหมมีหนูไหมเอาเรียบร้อย นี่ ดักไว้ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตัวนะกับด้วงหัวเชื้อเกษตรฮันเตอร์นะครับ สวัสดี ยามเย็นนะฮะ FC มิตรรักนะฮะแฟนพานเหยื่อนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับพบกับผมพานเหยื่อนะนักล่าในป่าปูนวันนี้อยู่หมายท้องทุ่งนานะครับผมก็โอเคครับพื้นทุ่งนาสวยๆเขียวขจีรอบด้านเลยนะฮะก็เป็นหมายนาน้ำนะครับเป็นนาปัง วันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะกับผมทีมงานเกษตรฮันเตอร์นะครับวันนี้มากับด้วงหัวเชื้อ นะครับ หัวเชื้อเกษตรฮันเตอร์นะครับเหมือนเดิมครับลงด้วงไปแล้วทั้งหมด15ตัวนะครับแล้วก็กับเหล็ก10ตัวนะครับ เดี๋ยวไปรอชมผลงานกันในยามเช้านะครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับก็โอเคฝากผลงาน ด้วงหัวเชื้อบ้านเกษตรฮันเตอร์นะครับบ้านเราหลากหลายนะครับมีทั้งผามีทั้งตอกนะครับแล้วก็อุปกรณ์ล่าต่างๆนะฮะด้วงหัวเชื้อแล้วก็เหยื่อเกษตรฮันเตอร์ฝากทุกท่านด้วยนะครับเอาไว้ติดตามรับชมกันอีกทีในตอนเช้าโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดียามเช้าครับผมพบกับผมนักล่าในป่าปูนนะฮะทีมงานเกษตรฮันเตอร์นะฮะวันนี้ดูผลงานกันครับว่าเช้านี้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับก็ไปรอลุ้นกันดูครับผม โอเคครับ อ่ะว้าวมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วสวยๆ นี่ เยี่ยมเลยอะโอเคไปต่อครับ ด้วงหัวเชื้อเกษตรฮันเตอร์ โชเดโชเด อ่ะว้าวหลังแรก อยู่ข้างในล้มไปแล้ว มีหนูไหมมีหนูไหมเอาเรียบร้อย นี่ ดักไว้ตรงนี้ เมื่อวานดักไว้ตรงนี้เรียบร้อยครับสวยๆ โอ้สวยครับ มาดูชิ้นงานกับเหล็กกันนะครับ เอาเรียบร้อยดูนี่ เอาเรียบร้อย โอ้โหกระจุดน้อย มาดูหลังต่อไปกันฮะเป็นไงเอาเรียบร้อยครับหลังนี้โอ้ตัวกำลังรุ่นๆหนูนากำลังรุ่นๆเลยนะครับ สวยๆ โอเคครับ ได้กินแล้วนะ เอาว้าว เรียบร้อยหงายท้องเลย โอ้ยชุบชุบใสสวย หนูนานะครับ นาแท้ๆไซส์ประมาณนี้ สวยเลยนะ โอ้ โอเคเยี่ยมนะจบฝาเลยนะครับ เรียบร้อย ไปต่อครับ เอาเรียบร้อยครับ มาดูหลังนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย ชุส ใสสวย กระจุดน้อย โอเคไปต่อครับ ว้าวเจอแล้วเจอแล้ว หลักล้มแล้วเป็นไงซุก ซุกเป็นไง โอ้โหเรียบร้อย ยักษ์ใหญ่ในป่าปูน นี่ โอ้ โอ้ สุดยอด ใหญ่โตมาก โอ้ สุดยอดครับ ด้วงหัวเชื้อเกษตรฮันเตอร์ เยี่ยม เอาเรียบร้อย กระจุดน้อย นี่กำลังสนเลย โอ้โห หมดยันเด็กเลยนะ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ เรียบร้อยครับ <coughs> ล้มไปแล้ว เดี๋ยวมาดู โอ้โห ขันมุดเลย เป็นไงเรียบร้อย นี่ บิ๊กฟูด โอเคครับ ไปต่อครับผม สวยๆ เอาว้าว มาดูหลังนี้กันนะ โอ้ เรียบร้อย จุดน้อย โอ้ร่องรอยใหญ่มาก ตัวนิดเดียวเองครับ โอ้ หนูฝูง แสดงว่ารุ่นนี้กำลังเยอะเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวแจกฟรี เอาไว้กิน จะได้มีพืชมีพันธุ์ต่อไปนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย แมวแมว โอ้โห สวยอับตับเลย สุดยอด โอ้ งามงามเลยครับผม หลังนี้ก็เรียบร้อย โอ้ รุ่นเดียวกันเลย โอ้ หนูรุ่นนะ หนูนี่อยู่เป็นฝูง ไซส์นี้ กำลังสวยฮะ โอเคครับ เดี๋ยว แจกให้กินฟรี มามีของมาฝากนะ เดี๋ยวมีตัวมาใหม่นะฮะตรงนี้ น่าจะยังมีอีกหลายตัว ก็ เอาของไปไว้กินนะ ทิ้งไว้ โอเคครับ เดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่ นี่ก็เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้ หนูมี2ไซส์ นี่ โดนอะไรกัดไม่รู้ โดนกัดไปแล้วนี่ จิกกินเนื้อไปแล้ว โอเคนะ น่าจะมีหนูอีกหลายตัวนะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้กิน โอเคนะ จะได้ มีกินในวันข้างหน้าต่อไปนะฮะ ก็ เอามาฝากอ่ะ กินตามสบายเลยนะ เดี๋ยววันหน้าเราก็ จะได้มีหนูกินต่อนะครับ โอเคครับ เอาเห็นแวบๆเอา เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะตัวใหญ่นะฮะ กินกัด กินหอยไว้บานเลยนะฮะ โอ้หนูรุ่น โอ้ปิดแมทหลังสุดท้ายเอาเรียบร้อย นี่ สวยๆ โอเค แจม